สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปแคมปิ้งกันที่ในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มันมีจังหวะโชคดีนิดนึงนะคะ เราก็น่าจะเห็นหน้าปกกันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวปามจะไปเจอน้องบีนะคะ น้องบีปารวีการเดินทางของปารวี ซึ่งจริงๆน้องอยู่เชียงใหม่เนี่ยแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็มีการย้ายถิ่นฐานกลับไปที่อีสานนะคะ บีมาเชียงใหม่พอดี แล้วปามอาจจะไปแคมป์วันนี้กันพอดีอะนะคะ ก็เลยเอ้า น้องบีก็หาที่แคมป์ปามก็หาที่แคมป์ก็เลยบอกงั้นก็ไปแคมป์ด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันน้องบีที่แม่วางกันค่ะ วันนี้ปั๊มวิ่งบนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ไปลานกางเต็นท์ริมธารล้อมดาวแคมปิ้งค่ะ เส้นทางดีหายห่วงค่ะ รถไปได้แบบทุกประเภทเลยนะคะ ก็ขับกันง่ายๆสบายๆเลยค่ะ คราวที่แล้วที่มากับพี่โบ๊ทนะคะ พี่โบ๊ทระหว่างทางอะตรงแถวเนี้ยมันจะมีของขายนะคะ เดี๋ยวเราหาที่จอดกันค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะมีตลาดสดบ้านกาดอุยคำค่ะ ข้ามฝั่งมานะ ตลาดนี้จะมีหมูอินเตอร์นะคะ ก็มาเลือกซื้อข้างในด้านในสุดของตลาดได้เลยค่ะ วัตถุดิบนะคะ ก็เป็นหมูจุ่มแหละโอเค เดินทางกันต่อค่ะ ไปแล้ว สี่โมงแล้วอะซื้อของนี่นานเหมือนกันนะ ก็จบหมดนะคะ ที่นี่จะมีโลตัสโกเฟรช มีตลาดอะค่ะ น้ำแข็งน้ำ เครื่องดื่ม วัตถุดิบ ครบ แนะนำว่าซื้อก่อนขึ้นไป เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรขายแล้วค่ะ ไปอีกยาวๆประมาณ ยี่สิบห้า กิโลค่ะ เผาป่ากันเยอะเลยค่ะ ลอยอยู่เหนือภูเขา เป็นควันเป็นแบบ พี เอ็ม ทางนั้นเลยนะคะ เชียงใหม่อะเป็นแบบเนี้ย เมืองจังหวัดภาคเหนือในช่วงเนี่ยค่ะ กุมภามีนาอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะที่นี่ชื่อเสียงดังอีกเรื่องหนึ่งก็คือล่องแพนะคะ ล่องแพแม่วาง ขี่ช้างแม่วินค่ะ เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย ตรงนี้นะคะมันจะมีซุ้ม แต่ว่าให้เรามาทางนี้นะคะ เราไม่ได้ลงไปที่วัดนะ เลี้ยวซ้าย ก่อนถึงนะคะ หลังจากเราข้ามสะพานตรงนี้แล้วเนี่ย ทางนะคะ มันจะเหลือเพียงแค่เลนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องบีบแตรนะคะ แล้วก็คอยสังเกตรถที่จะสวนออกมาด้วยค่ะ แล้วก็พอขับเข้าไปเรื่อยๆจากคอนกรีตเนี่ย มันจะกลายเป็นดินแดงแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลุมมีบ่อ ต้องขับแบบค่อยๆหยอดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าไง
อ๋อทางเนี้ยมัน
มันลงไม่ได้ใช่ไหม
มันลงได้แต่ว่ามันเขาตากไม้ไผ่ไว้เพราะว่าเขาจะทำเป็นนั้นแล้วทีนี้มันมีกลิ่นพี่ปาล์มได้กลิ่นไหม
อ่า เออ
เนี่ยทางนู้นอ่ะดีเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าอ่ะช้างจะลงมาตรงข้างหน้าที่กลางเต็นท์เลย
ค่ากางเต็นท์หรือจอดนอนที่นี่ก็สบายๆนะคะคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะติดริมน้ำแบบนี้เลย หมาแมวที่บ้านลืมหน้าแล้วมั้งบี โอเคค่ะเต็นท์นี้ก็เหมือนเดิมเนาะหลายๆคนถามว่ากางง่ายไหมง่ายมากแค่นี้เลยนะตอกสมอสี่ใช่ไหมแล้วเราก็จะมา บึดจำบึดอะบึดจำบึด มันต้องหาแบบ
มีหลาย
ใช่มันมีหลายหัวไง มีหลายหัวไม่ดีเลย นะคะอย่าเอาเยี่ยงอย่าง
พี่ปาล์มมันไม่เห็นเหมือนเข้าเลยว่ะ
เข้าเข้าตอนนี้มันจะยากหน่อยมันจะช้านิดนึง แต่ว่าพอมัน <laughs> พอลมมันเข้าจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นแบบเดียวเลย พอลมมันเริ่มเข้านะคะ นี่มันก็จะขึ้นของมันเอง <laughs> ทำไมเริ่มช้า <laughs> เออเออ มาแล้ว ออกกำลังกาย ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเต็นท์ที่ปั๊มชอบมากเลยนะคะของ hammercamping หกจุดสาม ค่ะเป็นสีเบจนะคะคือบอกตรงๆว่าติดใจเลยตั้งแต่ได้มาใช้เต็นท์เสาลมแบบนี้เดี๋ยวใครสนใจปั๊มลงลิงก์ไว้ให้ในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีเนื้อละบี <laughs> กระเซ็ตฉันแน่ วันนี้น้องบีเอามอเตอร์ไซค์คันนี้มาค่ะคาวาซากิ สีสวยมาก ลานกางเต็นท์ตรงนี้นะคะจริงๆมันจะมีลานทรายตรงนี้ด้วยอะค่ะซึ่งเราก็สามารถมากางเต็นท์ได้นะคะแต่พอดีมันมีการตากไม้ไผ่ที่มันมีแบบเปียกน้ำมาช่วงหนึ่งอะค่ะแล้วมันก็เลยอาจจะมีกลิ่นบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปอยู่ด้านบนกันแต่ว่ามันใกล้ห้องน้ำโอเคแล้วอะค่ะตรงนี้มันก็จะเป็นลานทรายที่แบบมากางเต็นท์หรือว่ามา ดื่มมาอะไรกันตรงนี้นะคะปาต้งปาร์ตี้เล็กๆกันได้ค่ะไอ้ทรายนี้นะคะจะบอกว่ามันมาจากน้ำท่วมคราวที่แล้วอะค่ะจนแบบเยอะมากขนาดนี้คือทุกคนดูว่ามัน มันหนาแน่นขนาดไหนอะค่ะแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นลานหญ้าเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะปั๊มจำได้ว่าปั๊มเคยเห็นมันเป็นเหมือนลานแบบสองชั้นไล่ระดับลงไปนะคะแต่ว่ามันไม่มีหญ้าแล้วนะ โอ้โห
คือมันมาเยอะมากเลย
อืมคือน่าจะท่วมขึ้นมาเกือบคือข้างบนนี้เลยถูกไหมคะ สำหรับยามเฝ้าตรวจการนะคะ มานี่ลูกอ๋อตัวนี้พ่อแน่เลยเนี่ยพ่อเปล่ามันร้อนนะ เออเราก็แบบลืมคิดไปอ่ะอ่ะโอเคเอาลูกชิ้นแบ่งให้น้อง
พี่ปามันอันตรายมากเลยนะ
พี่ไปอาบที่ห้วยน้ำดังตอนตอนนั้น
แขนหนูล็อก
แปดองศาเจ็ดแปดองศา
แขนหนูล็อกเงี้ย ล็อกไปเลยอ่ะแล้ว
มีโอกาสจะช็อกตายนะ มันมันน็อกเหรอ
คือเหมือนมันมันเกร็งอ่ะมัน
อ่าเหมือนโดนฟิตเหมือนโดนฟิต
ล็อกน็อกไปเลย ใช่
เหมือน
แล้วแล้วอยู่อย่างเงี้ย
เหมือนอันนี้ป่ะไททานิก
อะไรอย่างนั้นเลยพี่ปามแต่ว่ามันเป็นแค่ตรงนี้เว้ยแล้วเราก็แบบ
<laughs> อืม
เฮียทำไงดีวะกูแก้ผ้าก็แก้หมดแล้วอ่ะแล้วออกก็ไม่ได้
อืม เก็บของแล้วค่ะเคลียร์เรียบร้อยตอนนี้สองทุ่มครึ่งแต่อากาศเย็น
มาก <laughs> มากแล้วใส่ผิด
มาก <laughs> พูดพร้อมกันเลยอ่ะ เออเดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะคะก็เคลียร์ของบนโต๊ะให้น้อยที่สุดค่ะ อุ้ยหนาว ไปกันเถอะไป สองทุ่มครึ่งนะคะอากาศอยู่ที่ประมาณยี่สิบสององศาแล้วก็ริมน้ำอ่ะมันเย็นหน่อย โอเคค่ะตรงที่ปั๊มกลางอ่ะมันจะมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะคะซึ่งห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นชักโครกอยู่ห้องฝั่งนี้คือเป็นห้องน้ำชักโครกนะแล้วก็ฝั่งเนี้ยที่เป็นห้องอาบน้ำก็จะมีคอห่านนะคะจะมีกันอยู่สองห้องค่ะนี่ เป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำที่เข้าห้องน้ำได้ด้วยแหละแต่ว่าต้องสควอชกันนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวอาบน้ำกันก่อนนะคะอากาศมันหนาวมาก ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เรามาดูกันว่าใครอาบน้ำเสร็จก่อนกันนะคะ <laughs> เราอาบเสร็จก่อนแล้วเนี่ย ถามบีว่า ทำงานอยู่ปะเนี่ย
กำลังช้อปปิ้ง
<laughs> อยู่ในแอปกำลังช็อปมันเพลินเลยค่ะเมื่อคืนเราก็ตกอยู่ในแอป <laughs> ถึงตีหนึ่งครึ่งหรือสองเหมือนกัน <laughs> วันนี้เอาแบบเหมือนบังเอิญบังเอิญมาเจอกันจริงๆไม่ใช่แบบ ไม่ไม่ได้บังเอิญมาเจอแต่บังเอิญที่มาแคมป์กันในช่วงเดียวกัน
อืมแล้วก็ว่างตรงกันพอดี
เออ เนาะนานมากนะสองปีกว่า
ใช
ก็มาคุยกันนะคะว่าแบบเออคิดถึงเบนเนาะตอนที่ลงไปเล่นน้ำ
่ อืม
<laughs> เพราะว่าตอนตอนนั้นเราไปที่
เพราะว่า เชียงดาว
แม่แม่เนาะ
ค่ะ
เออ ไปเล่นน้ำกันอยู่
ก็ยังได้ ไปเล่นขาจุ่มจุ่มน้ำกันสามคน
เออ
เพราะว่าก็หนาวหนาวเหมือนกันแบบตอนนี้เลย
ใช่ตอนนั้นอากาศหนาว
อืม
ก็ไปทำอาสากันนะนะคะ ไม่ไม่ได้เจอบีเจอตามงานอีเวนต์เนาะเราไม่ได้คุยอะไรกันเท่าไหร่
ใช่แล้วก็อาจจะแบบมีบีแวะไปกินกาแฟ
เออใช่ไปนั่งส่วนตัวกัน
แวะไปกินชากับพี่ปาล์มบ้าง
เมื่อกี้นะคะมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น คุยกันไปเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วเมมเต็มนะคะเหมือนนั่งคุยกันไปเลยไปเปิดมาดูอ้าวอัดได้หนึ่งนาทีเราก็เลยแบบรู้สึกเออมาเปลี่ยนคำถามดีกว่ารู้สึกเมื่อกี้มันคุยกันเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์เนาะแต่ทีเนี้ยเราคิดอะไรไม่ออกบอก Chat จี พี ที เราก็เลยไปหาคำถามจาก Chat จี พี ที นะคะเพื่อที่จะมาถามกับ บี นะคะซึ่งมันเป็นคำถามจากทางบ้านมาว่า ทางบ้านด้วยนะ <laughs> มันเครียดอะมันเครียดทำไม
ใช้คำว่าคำถามจากทางบ้าน ไม่ได้เครียด
มันดูมันดูมันดู
แต่จริงจังอะเราเราแบบจริงจังจะตอบ
เออเมื่อกี้เราก็เลยไปเจอคำถามที่มันตลกตลกแล้วเราก็เอามาถามบีนะคะเผื่อใครยังไม่เคยรู้แล้วปั๊มเชื่อว่าหลายช่องอ่ะมันไม่ค่อยถามคำถามอะไรแบบนี้ส่วนมากเขาก็จะแบบจิตอาสาทางกงทางการเนาะ
อืม
เออสายมอเตอร์ไซค์สายแคมป์สายอะไรก็แล้วแต่มันต้องลืมของบ้าง ไอสิ่งที่บีเคยลืมหนักสุด มันเป็นของสำคัญสุดอะ คืออะไรอ๋อ
ลืมอะไรวะ
เงิน ไม่ได้อะเราเราสแกนได้
เงิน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 ไม่ลืมมือถือไม่ลืม
ลืมเต็นท์ไหมมีไหม
มี
จริงเหรอ
จะไปกางเต็นท์แล้วลืมเต็นท์มี
แล้วทำไงอะ
เช่า
ออกไปเช่าเต็นท์ยังโชคดีว่ะ
เช่าเลย ใช้เงินแก้ปัญหา
ยังโชคดีที่เขามีเต็นท์เช่า
อืม
ถ้ามาเจอร้านที่ไม่มีกางเต็นท์คือ
ถ้าไปกางเต็นท์แล้วลืมเต็นท์ก็มี
นอนห้องพักอย่างเดียว เออ
แล้วก็มีแบบ จะเอาของไปให้เด็กอย่างเงี้ย
เออแล้วลืมของเอาไปให้เด็ก
แล้วลืมของสิ่งนั้นไปให้เด็ก
แล้วทำไง
ก็ให้เงินแทน <laughs> ก็คือสุดท้ายก็คือต้องใช้เงินแก้ปัญหานั่นแหละค่ะก็คือนั่นแหละค่ะทุกคนเงิน
เงินเงิน knock everything
อืม
<laughs> ขี่ไปเจอสัตว์แปลกที่สุดบนถนน อะเจออะไรไหม
บนถนนจะว่าเจอตัวเงินตัวทองมันก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่เนาะ
เออแต่พี่ไม่ค่อยเห็นนะ
โอ้
<laughs>
ไปทางเส้น เส้นเพชรบุรีที่มันเป็นเส้นคลองส่งน้ำอะ
อ๋อ
ถ้าเป็นเส้นกาญจนบุรี
แหล่งเลย
ใช่พวกเส้นกาญเส้นเพชรที่มันจะมีเส้นคลองส่งน้ำเนาะอันนี้จะจะเจอจะเจอ
เออเออ แหล่งกบดาน คือเหมือนว่าต้องลุ้นระทึกอย่าให้
อืม
มันโผล่ขึ้นมา
เห็นน้องต้วมเตี้ยมขึ้นมาตอนแรกอู้ตัวใหญ่มาก <laughs> นึกว่าน้องตะเข้เปล่าตัวเงินตัวทองตัวทองแต่ตัวใหญ่มาก
เออ เคยเจองูเห่าไหมเคยเจองูเห่างูจงอางกลางถนนไหม
เคยเจอ เคยเจอถ้าอย่างนั้น
เขาหลบไหม เขาแผ่แม่แบ้ให้เราไหม
เขาไม่หลบ เขาแผ่แม่แบ้เลย <laughs> แล้วก็เราก็ฟึบออกแบบไกลๆหลบ
หลบเหรอ แต่
อย่างนี้แล้วอะแต่ว่าแบบเราก็ไม่รู้เราจะทำยังไงมันจอดมันก็จอดไม่ได้อะแล้วก็ฟึบออกไปข้างๆอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ แล้วเราก็ อ๋อเราก็ต้องขี่มา พี่อะเคยเจอแล้วแบบเขาก็ชูแม่แบ้อยู่กลางถนนแม่งแล้วก็ไม่หลบแต่พี่ไปรถยนต์นานแล้วนะสมัยแบบ
อ๋อ
วัยรุ่นอะ แล้วก็ไปกับครอบครัวแล้วก็แบบทำไงกันดีวะแล้วเป็นรถยนต์หลบก็ไม่ได้แล้วความเชื่อของเราแม่ว่างูเจ้าที่งูเจ้าที่อ้าวห้าม
ชนก็ไม่ได้
เออ แล้วกูจะได้กลับบ้านกี่โมง
แต่ของบีมันเขา อยู่อย่างนี้แต่ว่าเขาอยู่ขอบขอบไง
อ่า อ๋อ
เราก็ยังแบบชึบออกได้
อ่าเรายังมีพื้นที่เหลืออันนั้นน่ะคือ กลางอะเส้นกลางเลยเออคือแบบว่า แต่จริงๆอะถ้าเป็นรถยนต์ไปอะมันมันได้แต่มันทับเขาไง
อืม
เออสงสารก็รู้สึกว่าตอนนั้นรอประมาณยี่สิบนาที
เพื่อให้เขาไปก่อนอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออ เอ้ยมันเป็นความสนุกนะแต่ว่ามันออกทริปไม่เจอบีก็เจอธรรมดาธรรมดาอยู่เนาะ
เจออันนี้ก็ถือว่าสัตว์ทั่วไปค่ะสัตว์
เออ
สัตว์เลื้อยคลาน
เออ
ทั่วไปที่เราจะเจอได้ในไทยยังยังไม่ได้เจออะไรที่แบบ ลิงข้างบางชะนีอะไรอย่างนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นลิงก็เจออยู่แถวแบบ
ที่มันเป็นแหล่งของลิงเขา
ใช่แหล่งของลิงเขาอยู่แล้ว
เออ มีเมนูอาหารอะไรที่ไปกินแล้วแบบว่า ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรปะ
อืม
โดนหลอกกินมีไหม
โดนหลอกกิน ไม่โดนหลอกกินแต่ว่าแค่สื่อสาร
เต็มใจกิน
สื่อสารไม่รู้เรื่องมากกว่าสื่อสื่อสารไม่รู้ว่ามันคืออะไรเคยกินเคยกินสุนัขเคยกินหมา
อ๋อ เออ จริงเหรอ
<laughs> ที่ ที่เวียดนาม
เออ
นานมาแล้วนะว่าสิบปีสิบเอ็ดปีที่แล้ว
จริงเหรอ
คือเราไป
แล้วหมาตามเราไหมเขาบอกว่าถ้ากินไม่ถ้ากินหมา
ไปไม่ใช่ ไม่ตามนะ
แล้วหมาเพื่อนหมามันจะได้กลิ่นหมา
แต่หมามันจะเห่า
แล้วมันเห่าจริงเหรอมันเห่าเพราะมันเห่าเราหรือมันเห่าเพราะเรากินเนื้อหมา
คือตอน คือเรา กินไปแล้วไงแล้วมัน สมัยนู้นอ่ะการสื่อสารภาษาอังกฤษในประเทศนั้นมันยังไม่เท่าไหร่เนาะ
อ่า เขาไม่ค่อยพูดอังกฤษได้
ใช่ใช่แล้วก็เราก็ถามว่าเออ pork ใช่ไหมเขาบอกอืมอืมอืม
อืม
pork pork
มันอยากขายเรา
มัน มันอาจจะได้ยินเราว่าบล็อกบล็อกหรือเปล่า แล้วเออเขาบอกว่า
พี่มัน
ได้ได้ได้เอออย่างนี้เว้ย
พี่มั่นใจว่ามันอยากขายเราอันเนี้ยเคสเนี้ย
เราก็กินกินมันเป็นเฝอ
เจอ เออ
เฝอไม่แต่เนื้อมันก็มันก็
เหนียวเหนียวปะ
ติดตุตุอยู่มันก็มันมันไม่ได้เหมือนหมูอ่ะ
เออ เออ
แล้วก็ บ้านเขาอาจจะเป็นหมูรสชาติแบบนี้ก็ได้
เออ
แต่พอกินเสร็จใช่ไหมคะพอเราทานเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเราต้องไปเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะเดินทางต่อแบบ
อ่า อืม
กินเสร็จมันก็จะเข้าห้องน้ำเดินไปหลังร้านปุ๊บหมาขังเต็มเลยจ้ะ
พี่ไม่เคยกินแล้วก็ไม่อยากกินแล้วก็ไม่ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกจริงๆว่าถ้ากินหมา แล้วหมามันจะได้กลิ่นเดียวกันน่ะ
ไม่รู้นะแต่แต่คือ
ได้กลิ่นออกจากทางไหนวะอยู่ในท้อง
มันคงไม่ได้กลิ่นหรอกอาจจะเป็นความเชื่อเฉยๆแต่คือเข้าไปหลังร้านหมามันก็เห่านะแต่มันอาจจะเห่าเพราะเราแปลกหน้าใช่เออมันอาจจะเห่าเพราะเราแปลกหน้าแล้วแบบหมาเต็มเลยแล้วก็เออโอเคที่กูกินไปคงเป็นหมาสินะ
เป็นความเชื่อ เห่าเพราะมาเห่าอยู่แล้ว เออ เออ มีวันหนึ่งพี่เป็นคนไม่กินเนื้อแต่นี่ไม่ได้เนื้อหมานะเป็นเนื้อวัวเป็นคนไม่กินเนื้อเว้ยแล้วก็พี่ไปสั่งร้านเนี้ย
อืม อืม
แล้วในเมนูอ่ะมัน ไม่ใช่ในเมนูสิ สีของเมนู มันก็ไม่ได้เขียนว่าเป็น pork อะนะ
อืม
แต่มันมันเป็นสีที่มันเป็นเหมือนทางหมูมากกว่าแล้วมันก็ต่างจากทางเนื้อมันก็เหมือนอยู่คนละฝั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ถามมาเป็นลูกจ้างถามว่าเนื้อหมูใช่ปะอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าใช่แล้วมันเป็นเป็นกระดูกอ่อนด้วยนะหัวอร่อยมากคืนนั้นแม่งกินไว้
อืม อืม
<laughs> แต่พี่รู้สึกเอออร่อยแล้วก็เข้าใจว่ามันคือหมูแต่พอกินเสร็จอะคืนนั้นน่ะผะอืดผะอมจะอ้วก แบบรู้สึกเชื่ออะไรวะหรือว่าเรา เวียนหัวจากการเดินทาง เพราะว่ามันนั่งรถบัสไปซาปา
อืม อืม
เออแต่อีกวันนึงอ่ะ ก็ไปกลับไปซ้ำร้านเดิมนะ เออ ไปซ้ำร้านเดิมแล้วก็สั่งอีหมูเนี่ย
อืม
<laughs> แล้ววันเนี้ย
อีที่เราเข้าใจว่าเป็นหมู
เออ แล้วเป็นเจ้าของร้านเว้ย แล้วมันก็แบบ no pork no pork beef แล้วพี่ก็แบบ เฮ้ย มันหมายความว่าเมื่อเมื่อวานอ่ะมึงขายเนื้อให้กูแล้วกูกินเนื้อจริงๆ แล้วคืออันเนี้ยอ้วกแล้วแบบมันผะอืดผะอมมันรู้ตัวเลยว่า มันมีอะไรแปลกๆเว้ย พี่ก็เลยแบบหลังจากนั้นคือ
อืม
เข็ด คันเหนือคือลาบ คนรักหมา ไม่ <laughs> ไม่ไหวว่ะ รู้สึกเนี่ยเมื่อกี้เรายังให้อาหารหมาอยู่เลยแล้วอยู่ดีๆแบบจับน้องแบบ ขึ้นเตาฉี่
คนลุกเอ็นดู
<laughs> ก็คุยกันนะคะเป็นคนสัตว์รักสัตว์กันทั้งหมดเนาะทุกวันนี้ทำงานหาเลี้ยงทาส
เจ็บปวดคำนี้
<laughs> แมวที่บ้านบีเก้าตัวนะคะ เอาหมามาเพิ่มอีกตัว
ตอนนี้สิบชีวิต
เป็นสิบ
ที่เราต้องดูแล คิดดูสิ
<laughs> สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
ใช่อาหารหมาอาหารแมวมาเถอะอยากได้มากเลย
พี่ก็ยังไม่เข้าเลยนะ ขนาดเอาอีฟี่ไปแบบล่อหน้าล่อตาสปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์อาจจะไม่ทันเห็นคลิปนั้นนะคอฟฟี่คือตัวเพะกินเยอะนะคะ ก็แบบมีสปอนเซอร์เข้าได้ก็ดีค่ะ อันนี้ก็ฝากฝากไว้ ประมาณนี้ค่ะบางก็นั่งคุยจริงๆนอกรอบกันน่ะ มันคุยอะไรที่ไม่ค่อยมีสาระเพราะว่า <laughs> ผ่อนคลายกันเนอะเออคุยเรื่องงานเรื่องแบบช่วยกันมากกว่าแอปพลิเคชัน เทคโนโลยี gadget อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ เวลาที่เรามาแคมป์ด้วยกันจริง ๆ มันไม่ค่อยมีเรื่องที่แบบเครียดๆอะไรมากอะไรเงี้ยส่วนมากก็ได้ผ่อนคลายกันแล้วของปามาไม่ค่อยได้เจอใครด้วย มาบางทีมาก็เลยนั่งคุยกันเยอะนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงบีไปนอนละค่ะ เหมือนกันบัมก็จะไปนอนละฉายโปรเจคเตอร์ดูสัก สักซีรีส์ อี พี หนึ่งแล้วก็หลับกันนะคะ วันนี้บัมก็มาแบบคุยกับบีเล็ก ๆ น้อยๆ เล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วอ่ะ นอก ช่องนอกคลิปอ่ะ
อืม
มันเป็นคนแบบเฮฮากันนะ เออ
เป็นคนบ้าบ้าบอบอ
ถ้าในกลุ่มอเวนจี้จะพูดว่าเราไม่ใช่คนดีนะคะ
อืม
คือคำว่าไม่ใช่คนดีหมายถึงว่าเป็นคนแบบ โอ้เลวอะไรก็ไม่ใช่นะ แต่หมายความว่า มันมีความเทาๆอยู่ใน ทุกๆอย่างของชีวิตเนอะเออ ประมาณเนี้ยค่ะ มันไม่ได้ว่าแบบ เราเราอยู่ในอาชีพนี้เป็นหน้าเป็นตาแล้วเราจะ แบบไม่มีความคิดหรืออะไรที่ที่มันเป็นเหมือนปกติชีวิตคนทั่วไปเลยไม่ใช้ชีวิตกันอย่างปกติค่ะ ได้เจอเราใน part ที่แบบว่ามานั่งคุยกันก็คือไม่มีหัวโขนอะไรเลย ทุกวันนี้นะคะ <laughs> คุยกันไปเรื่อยไปเปื่อย <laughs> บีจะเป็นสายมอเตอร์ไซค์ค่ะบัมฝากช่องบีไปด้วยละกันเนาะก็คือจะเป็นเพจเอ่อ TikTok แล้วก็ YouTube เอาเป็นว่าทุกแพลตฟอร์มลองไป search การเดินทางของปารวีนะคะ ซึ่งมันก็มีชื่อขึ้น
ฝากด้วยจ้า
นะช่วยกันทำมาหากินนะ
ฝากด้วยจ้า ใช่เราจะ
ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันตอนเช้าอีกทีนึงแล้วกันค่ะ อากาศมันเริ่มเย็นละ สแตปก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนนะคะ ไว้มีโอกาสเจอบีอีกครั้งหน้า ใครอยากถามคำถามอะไรที่แบบแปลกๆอย่างเงี้ย เออ หรือว่ามันไม่ค่อยได้รับรู้จากบีก็ส่งคำคำถามเข้ามาได้ค่ะ จะเป็นคำถามจากทางบ้านใน อี พี ต่อไปนะคะ <laughs> มาทำรายการด้วย
อีพีต่อไป
มีหรือเปล่าไม่รู้ไงอีกสามปีข้างหน้า
หลอก หลอกล่อกันขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาหาอีกแล้ว
อีกสองปีข้างหน้า อีกสามปีข้างหน้าหรือเปล่า หรืออาจจะในปีนี้อาจจะได้ไปเจอในแบรนด์สปอนเซอร์เดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเออ
สาธ
ก็ติดตามแล้วกันค่ะ
ุ
แต่ว่าในชีวิตจริงเราก็ คุยไลน์อะไรกันแบบ อัปเดตชีวิตกันอยู่เนาะ มีอะไรก็แบบทักทายกันนะคะ เป็นแบบเป็นน้องเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันในวงการ โอเค พักกันละค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูวิวตอนเช้าของที่นี่กันนะคะ แล้วก็บีก็จะเตรียมตัวไป moto trip กับคาวาซากิสีสวยมาก สีสวยมากนะคะ ไปติดตามของบีกันได้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ
ครับผม
บาย เจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้ะ
ไหนเราไปดูปารวีหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง หนาวมากเมื่อคืนค่ะ หนาวจริงๆ นอนแทบไม่ได้เลยอะ ก็คือนอนข้างในอะค่ะ ยังดีหน่อยนะ มันแบบน้ำค้างไม่ค่อยลงอะแต่หนาวมากเลยมาคุยกับบีคือหนาว หนาวมาก
So many years, too many tears on your pillow, on your pillow. Out of the darkness, a sign. It all seems so harmless. A silver light. Don't you wait, don't you wait until the morning.
ระหว่างที่เรานั่งกันอยู่นะคะ ก็อุ๊ย มาแล้ว มีช้างมาเล่นน้ำที่นี่ด้วยค่ะ
You're out of sight, you're out of sight.
'Cause you gotta live now while you can. Don't look back, don't forget, you gotta live now while you can. Don't look back, don't forget, you gotta live now while you can. Don't you wait, don't you wait until the morning light, the morning light.
อ่ะมาสรุปกันดีกว่านะคะ ที่นี่ก็โอเคเลยค่ะ บรรยากาศคุ้มค่านะคะ ค่ากางเต็นท์หรือว่าจอดรถนอนคนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ติดน้ำติดลำธารแบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถไปเล่นกันได้ และที่สำคัญคือมากันได้แม้กระทั่งตอนหน้าร้อนแบบนี้ปั๊มไปตอนมีนาก็สามารถที่จะแคมป์กันที่นี่ได้เลยนะคะ ฝากอีกหนึ่งร้านให้คนที่สนใจในเขตบริเวณอำเภอแม่วางด้วยนะคะ
'Cause you gotta live now while you can.
บายบาย
Gotta live now while
อย่างเท่ ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันในทริปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
live now while you can.